เปลี่ยนไหมครับ เปลี่ยนครับ อาเบิร์ไม่ตีครับ อืม พลาดไปนิดเดียวครับ
แปดศูนย์
ผมสวยมาครับเปลี่ยนครับ
เฮ้ยเล่นเหมือนต้องการตังค์อ่ะ เล่นเหมือนต้องการตังค์อ่ะ
เบิร์ไม่ตีครับ น้องมัดครับ ลูกที่สามครับ อืม พลาดไปนิดเดียวครับ
หมดแล้วจ้าหมดแล้วลูกอ่ะ ตีรับสองเนี่ยลูกขาวๆเนี่ย
ครับ ตีรับสองครับ
ซัดตุ้มจอดไปจอดไป
ใช่ลูกขาวๆ
อืม เรียบร้อยครับ มาวะ ยอด